สวัสดีครับเหตุการณ์ในตะวันออกกลางช่วงนี้ก็คงไม่พ้นกรณีของอิหร่านอันนี้เราต้องยอมรับว่าเป้าหมายของอิหร่านก็คืออิสราเอลนะครับสลับที่มาที่ไปนี่มันซับซ้อนเกินกว่าที่เราจะเข้าใจอย่างถ่องแท้ได้ข้อมูลที่เรารับมาก็ไม่เท่ากันต่างคนก็ต่างมีความคิดเห็นต่างกันออกไปนะครับความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านมีมานานแล้วหลังสงคราม6วันผ่านไปซึ่งอิสราเอลเป็นฝ่ายชนะชาติอาหรับที่อยู่ใกล้ๆก็ไม่มีแนวโน้มที่จะเป็นภัยคุกคามกับอิสราเอลมากนักนะครับเหลืออยู่ก็แค่อิหร่านที่อยู่ไกลออกมาและอิหร่านก็สนับสนุนกลุ่มเคลื่อนไหวต่างๆหรือว่ากองกำลังเพื่อต่อต้านกับอิสราเอลอิหร่านนี่ช่วยเหลือกองกำลังในเยเมนเลบานอนปาเลสไตน์อิรักแล้วก็ซีเรียนะครับโดยเฉพาะในซีเรียนี่เป็นพื้นที่เคลื่อนไหวสำคัญของอิหร่านก็เพื่อจุดประสงค์เพื่อเข้าใกล้อิสราเอลนั่นเองนะครับส่วนประเทศอาหรับอื่นๆก็อย่างอียิปต์เพื่อนบ้านใกล้เคียงของอิสราเอลเนี่ยอันนี้ก็ไม่มีปากเสียงนะครับทั้งที่แต่ก่อนก็เป็นตัวตั้งตัวตีในการทำสงคราม6วันส่วนประเทศซาอุลูกพี่ใหญ่ก็วางเฉยแถมยังไม่ถูกใจอิหร่านด้วยซ้ำนะครับอยู่คนละกลุ่มกันสายของอิหร่านก็จะมีซีเรียนี่แหละครับใกล้ชิดสุดๆส่วนเลบานอนแม้จะมีการเข้าข้างอิหร่านบ้างแต่ส่วนหนึ่งก็เข้ากับอิสราเอลนะครับทำให้เราได้ยินข่าวว่าอิสราเอลเนี่ยใช้น่านฟ้าของเลบานอนอยู่บ่อยๆในประเทศซีเรียนะครับมีคนอยู่หลายกลุ่มก็ไม่ได้เป็นเอกภาพเป็นประเทศแต่ว่าการปกครองเนี่ยเป็นแบบปกครองตนเองหลายเขตนะครับปัญหาสะสมจนมีเหตุการณ์เหมือนทุกวันนี้อิหร่านก็เข้ามาสนับสนุนกองกำลังในซีเรียมากมายมีการขนคนขนอาวุธเข้ามานะครับหรือว่ามีคลังเก็บแล้วก็สร้างอาวุธในซีเรียมากมายเช่นกันที่ผ่านมาอิสราเอลเคยเข้าโจมตีเตาปฏิกรณ์ของซีเรียมาแล้วนะครับในเขตตะวันออกของซีเรียนี่นะครับซึ่งระยะทางไกลมากจากอิสราเอลแต่ว่า F-15 ของอิสราเอลก็ทำสำเร็จมาแล้วช่วงหลังมานะครับอิสราเอลโจมตีทางอากาศต่อเป้าหมายในซีเรียมากขึ้นก็เพื่อสกัดกองกำลังของอิหร่านเหล่านี้นั่นเองนะครับสำนักข่าวซาน่าของซีเรียรายงานว่าอิสราเอลเนี่ยโจมตีซีเรียในเขตยีอาอัสซอนะครับแล้วก็เขตอาบูคามาลซึ่งอยู่ทางภาคตะวันออกของซีเรียซึ่งเป็นเขตชายแดนระหว่างซีเรียกับอิรักไกลขนาดนี้อิสราเอลยังไปถึงได้นะครับสำนักข่าวซาน่าไม่มีการรายงานตัวเลขของผู้บาดเจ็บและก็เสียชีวิตออกมาแต่ว่าองค์กรสิทธิมนุษยชนที่สังเกตการณ์ในซีเรียเนี่ยรายงานว่ามีทหารซีเรียเสียชีวิตไปนะครับ14 นายแล้วก็กองกำลังที่อิหร่านสนับสนุนอยู่อีก43 คนเสียชีวิตนะครับอิสราเอลไม่ได้แสดงความคิดเห็นใดๆซึ่งอิสราเอลโจมตีกองกำลังอิหร่านในซีเรียนี่เป็นประจำอยู่แล้วละครับ เจ้าหน้าที่ระดับสูงของอิสราเอลเปิดเผยว่ามีการโจมตีเป้าหมายกว่า 500 ครั้งในปี 2020 ที่ผ่านมาในซีเรียนะครับทำให้แผนของอิหร่านผ่านซีเรียหยุดไปต่อไม่ได้ ทั้งการขนอาวุธและการสร้างกองกำลังในซีเรีย แต่ว่าอิสราเอลจะเดินหน้าโจมตีต่อไปนะครับ การโจมตีล่าสุดเกิดเมื่อวันพุธที่ผ่านมา อันนี้ความเสียหายอยู่ระหว่างการประเมินเป้าหมายของอิสราเอลก็คือคลังเก็บอาวุธของอิหร่านนะครับ มีรายงานออกมาว่าครั้งนี้เนี่ยมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 57 คน แล้วก็เป็นทหารซีเรีย 14 นาย อิรัก 16 นาย แล้วก็มีอัฟกานิสถานร่วมด้วย 11 คนนะครับ ส่วนสื่อของอิหร่านรายงานว่าไม่มีผู้ใดเสียชีวิตเลยจากการโจมตีในครั้งนี้นะครับ สื่ออิสระในตะวันออกกลางรายงานว่าการโจมตีในครั้งนี้อิหร่านนี่เสียหายอย่างหนักนะครับ คลังเก็บอาวุธถูกทำลาย และการเคลื่อนไหวของอิหร่านในซีเรียอยู่ในสายตาของอิสราเอลตลอด และการเคลื่อนไหวของอิหร่านในซีเรียนี้นะครับแทบเรียกได้ว่าราบคาบ ไม่มีโอกาสบรรลุเป้าหมายได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นรายงานจากเว็บไซต์ของต่างประเทศ อันนี้หลายคนสงสัยว่าทำไมอิสราเอลเนี่ยบินผ่านน่านฟ้าซีเรียได้แบบสบายนะครับ แล้ว S-400 ของรัสเซียไม่ทำงานเลยครับ บอกก่อนว่า S-400 ของรัสเซียเนี่ยมีไว้ป้องกันเมืองหลวงของซีเรียอย่างดามัสกัสแล้วก็ฐานทัพของรัสเซียเท่านั้นนะครับ เรื่องอื่นรัสเซียจะไม่ยุ่ง ความจริงรัสเซียกับอิสราเอลนี่เป็นพันธมิตรกันนะครับ ทางซีเรียก็คงอึดอัดนั่นแหละครับ แต่พูดอะไรไม่ได้ ส่วนน่านฟ้าของเลบานอน ตุรกี อิสราเอลบินผ่านได้สบายอยู่แล้วนะครับ นั่นเท่ากับว่าอิสราเอลบินไปไหนก็ได้ ถ้าสามารถบินไปได้ถึงนั่นคือความจริง รัสเซียก็วางตัวเหมือนในอาร์เมเนียนั่นแหละครับ ซีเรียหวังพึ่งรัสเซียได้แค่ป้องกันเมืองหลวงเท่านั้น ซึ่งซีเรียไม่มีทางเลือกมากนัก ต้องปล่อยไปตามสภาพนะครับ อย่างนี้อิหร่านก็เหมือนตัวคนเดียวก็พยายามเต็มที่ เพราะสหรัฐอเมริกาอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านอำนาจนะครับ โอกาสการเกิดสงครามใหญ่มีน้อย โอกาสคุยกันใหม่นี่มีมากกว่า แต่ว่าอิหร่านก็ต้องแสดงความแข็งแกร่งออกมาให้โลกเห็น แม้รู้ว่ามันมีไม่พอก็ตามนะครับ อันนี้พูดตามข่าวคราวที่เกิดขึ้นที่สุดแล้วเนี่ย คนส่วนมากอยากเห็นการเจรจามากกว่า จะมีสักกี่คนแล้วครับที่อยากเห็นสงคราม ส่วนตัวแอดมินี่หลายคนอาจมองว่าเข้าข้างอิสราเอล แต่ว่าจริง ๆ แล้วไม่ใช่หรอกครับ อาจอยู่ตรงข้ามด้วยซ้ำแต่ว่าเราเนี่ยพยายามทำความเข้าใจเรื่องราวที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริง ซึ่งมันก็ยากต่อการทำความเข้าใจนะครับ ด้วยข้อมูลที่เรามีเนี่ยจริง ๆ แล้วด้วยภูมิศาสตร์ของอิหร่าน ทรัพยากรบุคลากรเนี่ยต่อให้ปกครองแบบไหนอิหร่านเจริญกว่านี้ได้นะครับ ถ้าไม่มีเรื่องอิสราเอลเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วอิหร่านได้อะไรกลับมา อันนี้เป็นคำถามในใจคนไกลอย่างเราหลายคนนะครับ